สวัสดีค่ะ หลังจากที่ปักได้ไปเที่ยวงาน Pet Expo สองพันสิบหก นะคะ จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ ครั้งนี้ก็มีสินค้ามีสัตว์เลี้ยงหลายประเภทเลย เดินเพลินกันทั้งงานเลยนะคะ ปักเองก็ได้ไปทำการช้อปปิ้งมาถุงสองถุงใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะว่ามีอะไรที่ปักซื้อบ้าง บอกก่อนเลยว่าครั้งนี้งานนี้ใครพลาดนะคะ ก็คือเสียดายมากๆเลย ฉะนั้นกรุณาติดตามปฏิทินนะคะว่างาน Pet Expo เนี่ยจะมีจัดขึ้นเมื่อไหร่ เพราะว่าอะไร หนึ่งคือเราได้ไปเที่ยวด้วย อย่างที่สองคือสินค้าแต่ละตัวเนี่ยเขาลดพิเศษค่ะ แบรนด์ดังๆมาทั้งนั้นเลย อย่างแบรนด์ที่ปักชอบนะคะ ก็จะมีเ e อร์ซาเล่ลาก้านะคะ ที่ปักเคยรีวิวครั้งก่อน ครั้งนี้ก็มีลดเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะ เผลอๆคุยกับเซลล์แล้วเซลล์มีแถมอะไรให้อีกด้วย โอ้สุดยอดเลยงานนี้นะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ หลังจากที่ได้ไปเดินงานแต่ละงาน ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยปักก็ได้รู้จัก Product ที่มันหลากหลายมากขึ้น Product ที่มาใหม่แล้วเรายังไม่รู้จัก อ๋อ เราจะได้เรียนรู้อะไรกับมันได้บ้างนะคะ แล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับสัตว์เลี้ยงของเรา งานนี้ก็ถือว่าเป็นการช้อปปิ้งที่สุดคุ้มมาก เพราะว่ามันแต่ละร้านแต่ละบูธเนี่ยเขาก็จะมีจัดลดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง มีซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่ะ แล้วก็สามารถลงทะเบียนออนไลน์ฟรีบางเจ้านะ ที่ปั๊บไปเดินดูมา ก็บอกเลยว่าสนุกมากๆสำหรับคนที่ชอบช้อปปิ้งด้วยราคาที่สุดคุ้มอย่างเราเนี่ยนะคะ โอเค เดี๋ยวปั๊บจะมารีวิวให้ดูนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มตัวแรกกันเลยดีกว่า อ่า เห็นตัวแรกแล้วใช่ไหมคะ นี่ เวอร์ซาเล่ลาก้านะคะ เป็น เป็นแครกเกอร์สอดไส้ ต้นอ่อนนะคะ ทานตะวัน นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เอามามีหนึ่งนะคะ อย่างที่สอง อันนี้เป็นตัวแถมนะคะ นี่ ตัวนี้เป็นตัวแถมค่ะ ไส้แครอทนะคะ เป็นบิสกิตที่ ปักชอบเหมือนกันนะคะ แต่ว่ารสแอปเปิลเนี่ยปักไม่ได้เอามานะ เออ มีอะไรอีกบ้างเอ่ย มีนี่ รสน่องไก่ อันนี้เหมาะกับพวกที่มันจะเป็นเนี่ยค่ะ วีเซล หรือว่าพวกหน้าพวกอะไรอย่างเงี้ย ก็แครกเกอร์แบบนี้ก็จะเหมาะนะคะ ของ dormouse เองก็กินได้นะคะ ไม่ ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นว่าอันเนี้ยเนื้อปุ๊บ dormouse กินไม่ได้ จริงๆ dormouse กินได้นะคะ มาถึงอะไรเอ่ย เอาถุงใหญ่บ้างดีกว่าเนอะ ถุงใหญ่ก็เจ้าเดิมค่ะ คริสปี้นะคะ ไซส์นี้ก็จะใหญ่กว่านะคะ ปกติที่เราจะหาซื้อตามตลาดทั่วไปก็จะเป็นไซส์เล็กเนอะ อันนี้ปักซื้อขนาดไซส์ ไซส์เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยว หนึ่งกิโล นะคะ ถุงใหญ่มาก หนักมาก ขอวางก่อนนะคะ มีอะไรอีกเอ่ย แต่ละอันนี้ก็เป็นแครอทนะคะ ปักซื้อเป็น double มา เสียดายมากเลยตอนที่ไปบูธเนี่ยเขาบอกว่า เอ่อ แอปเปิลกับบลูเบอรี่นี่หมดเร็วมาก ปักเลยไม่ได้สอยมาเนี่ยเอาที่เหลือมานะคะเนี่ยนี่มันจะหมดแผงแล้วด้วย แครอทเหมือนกัน ปึ๊บ แต่ละตัวเนี่ยก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างร้อยเนี่ยก็ลดไป อ่ะ ลดไปสิบบาท อ่ะ เหลือเก้าสิบเงี้ย ถุงสุดท้าย ปึ๊บ พะดา Shift Nature Shift Nature นะคะ ของ วาซาเล่ลาก้าเหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็น ปักไม่เคยลองตัวนี้หรอก เพียงแต่ว่าเคยมีน้องที่เขาแนะนำบอกมาว่าพี่ปักลองดูตัวนี้ ตัวนี้ใส่เนื้อผลไม้ด้วย มันครบครัน แล้วหนูว่าชอบเอา มาผสมกับคริสปี้ แล้วมัน work มากนะคะ พี่ปักลองดู อ่า โอเค ก็เลยจัดมา ซึ่ง ที่บูธอะค่ะ เขาก็มีแกะให้ปักดูว่าภายข้างในเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เขามีตัวอย่างอยู่ ก็ รู้สึก รู้สึกว่าโอเค ตัวนี้น่าสนใจ ก็เลยเอามาลอง แต่ปักคงยังไม่ผสมกันนะคะ กะว่าจะลอง test ตัวนี้แยกไปก่อน ลองดูว่า feedback เป็นยังไงบ้างนะคะ แต่คิดว่าน่าจะโอเคแหละ เพราะว่าหลายเสียงหลายคนบอกว่า Chips Nature นี่คือโอเคมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ารีวิวแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวปักจะมาทำอีกคลิปหนึ่งอธิบาย Chip Nature เลยนะคะ จะได้ รู้ถึงพริกถึงขิงเลยว่ามันโอเคหรือไม่ยังไง อ่ะ โอเค วาง จบยัง อ่ะ หมดแล้วนะคะ ปักไม่ได้ช้อปปิ้งอะไรเยอะขนาดนั้นนะ ฉะนั้น จะช็อปอันที่แบบรู้สึกว่ามันจำเป็นสำหรับเด็กๆจริงๆ อันนี้ เวอร์ละ จบ จบเรียบร้อย ทีนี้เรามาดูถุงหนึ่งดีกว่า แน่นอนถุงใหญ่สุดเนี่ย มันก็คือยี่ห้อโกวีสนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เป็น เป็นก้านปอไซส์ใหญ่มาก ปักซื้อมาแบบถุงเบ้อเร่อเลย มันจะมีถุงแปดสิบบาทกับถุง ร้อย ร้อยห้าสิบห้าบาทนะคะ ปักซื้อแบบถุงใหญ่มาเลยนะคะ ปักจำไม่ได้แล้วว่าไซส์มันขนาดเท่าไหร่นะคะ นี่ถุงใหญ่เนี่ย ถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบด้วยกันกับถุงโกเอคิสปี้นะคะ ก็จะเห็นว่าไซส์ใหญ่มากๆเลย ปักก็กะว่าจะถือถุงเดียวแล้วจบเรื่องนะคะ โอเค มีอะไรอีกเอ่ย มี ของญี่ปุ่นเนอะ ถ้าจำไม่ผิด ซื้อมาเป็นอีกท็อปปิ้งหนึ่งนะคะ เป็น fruit salad ให้แบบว่า เสริมไปอีกทีหนึ่งเป็นผลไม้ อารมณ์แบบผลไม้ freeze dry อะค่ะ ก็จะเป็นเนื้อเนื้อผลไม้นุ่มๆ น่ารักน่ารักนะคะ ผลไม้ก็รวมชนิดอย่างที่เห็น ยี่ห้อนี้ปาก็ confirm ว่าโอเค เคยใช้มาถุงหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวจะรีวิวให้ครั้งหน้าฟังนะคะ ว่าตัวเนี้ยใช้จะเปิดข้างในแล้วเป็นยังไงบ้าง มีตัวนี้เสร็จแล้วก็ ตัวสุดท้ายนะคะ พรึบ ตัวสุดท้ายเป็นโอ๊ตเฟลกค่ะ เป็นข้าวโอ๊ตธัญพืชแบบกรอบแบบอย่างนี้นะคะ อบแห้งอย่างนี้ ก็อยู่ในแพคเกจจิ้งขนาด กำลังพอดีมือนะคะ คิดว่าใช้ได้ประมาณเป็น หก เดือนเลย เพราะว่าปั๊กเอาไปโรยหน้าท็อปปิ้งในถ้วยชามอาหารก่อนที่จะให้เด็กๆกินนะคะ ปั๊กไม่แนะนำว่าเอาอันนี้ไปรวมกับอาหาร แล้ว ค่อยๆเอาช้อนตักใส่ อันนี้ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าจุดประสงค์ปั๊กคือต้องการให้ข้าวโอ๊ตตัวเนี้ยมันอยู่ด้านบน แล้วเวลาเด็กๆมันมากินเนี่ย มันจะได้หยิบไอ้พวกนี้มาแทะๆเล่นก่อนนะคะ คือมันไม่ใช่สิ่งที่อร่อยสำหรับ dormouse หรอกค่ะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งแรกที่ dormouse จะจับติดขึ้นมา แล้วก็จะเริ่มแทะว่ามันคืออะไร เหมือนเป็นการสำรวจก่อน ฉะนั้นเรื่องการบำรุงเนี่ยป้าเลยอยากให้ ให้ไอ้เจ้าตัวเนี้ยอยู่ในส่วนหนึ่งของการบำรุงด้วยอะค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นจำเป็นเหมือนจำเป็นถามว่าจำเป็นมากไหม จำเป็นมากกว่า fruit salad ซะอีก fruit salad นี่คือเหมือนกับขนมกรุบกรอบ เป็นผลไม้อย่างหนึ่งนะคะที่ ที่เหมือนกับให้เพิ่มสีสันนะคะ แต่อันนี้มันคืออาหารเสริมจริงๆที่ให้คุณประโยชน์เรื่องบำรุงขน ลดเรื่องการกลิ่นตัว แล้วก็เรื่องของสร้างภูมิคุ้มกัน ปะก็จะอยากเน้นตัวนี้มากกว่า ฉะนั้นใครที่ตามหา ตามหาธัญพืชหรือว่าอะไรที่ออกแนวไม่ใช่ไม่ใช่ยานะคะ หรือสารกระตุ้น ปักก็แนะนำว่าธัญพืชอย่างข้าวโอ๊ตหรือว่าข้าวไรซ์เนี่ยโอเคมากเลย เนี่ยวันนี้ปักเลือกเป็นข้าวโอ๊ตนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามมาวันนี้ปักก็จบสินค้าทุกอย่างที่ปักซื้อมาจากงาน Pet Expro สองพันสิบหก นะคะ ก็งานครั้งหน้าถ้ามีอีกปักก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลย เพราะว่าเราจะได้ทั้งประสบการณ์ได้ทั้งสินค้าที่ราคาถูกแล้วก็คุณภาพนะคะ แบบนี้ทำให้เรารู้ได้เจอพบปะผู้คนใหม่ด้วย แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะ สำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะคะ ปักบอกเลยว่างานครั้งนี้มันไม่ควรจะพลาดจริงๆ ครั้งนี้ก็ขอบคุณมาก ขอจบไปกับคลิปนี้เลยละกัน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ